เอาละครับวันนี้อยู่กับช่อง asx 1731 กันนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่ในแมป Boom นะครับจำชื่อได้ละ ในแมป Boom นะครับ เป็นแมปที่ผมว่าค่อนข้าง ปลอดภัย ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ปีกไก่ทอดปีกไก่
เล่นมาเล่นแป้งกัน
อ๋อพี่ถ่ายคลิปแป๊บนึงนะ วิไม่กี่วิหรอกตอม ถ่ายคลิปไม่กี่ครั้งเดียวก็ไปเล่นด้วยกันละ
มียางมัดผมไหม
ไม่มีนะ
เดี๋ยวต้องเล่นเดี๋ยวต้องมัดผม
มัดผมใครอะ
มัดผมเขาเลย ห่วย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 
ขอให้วันนี้อะตอมมีผมงอก
ไม่มีหรอกล้างหน้าแป๊บเดียวก็หาย
นี่ พี่ว่าไม่แน่นะตาม ปกติตามก็พอรู้กันอยู่
เจอยางมัดผมจากห้องน้ำ
เป็นไร
ตาไม่ได้หงุดหงิด
อ้าวพี่ไม่ได้ถาม
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ถามนี่ว่าหงุดหงิดหรือเปล่า ยังไม่ทันถามเลย อยู่ๆก็บอกว่าไม่ได้หงุดหงิดอะไร
ได้แล้ว ครั้งก่อน
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ครั้งก่อนแบบ ผมงอกเลอะ
ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง
อยากกินยาปากกระเป๋า
นี่ได้เป็นมนุษย์ รับรองว่า พวกระเบิดไม่ทัน มันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็โหดเกินนะฮะปิส มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะไอ้ ขี้ โห
เก็บผมก่อนเดี๋ยวเป็นผมงอก
เฮ้ย เฮ้ย สวยเวลสวยเวลสวยเวล เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอ้า คอยมาเอาไม่เล่นไม่เล่นเลย ฮึส ฮึส ปุ๊บชุก ชุก เยี่ยม
ไปบอกพี่เต้ยก่อนว่าเริ่มเล่นกันแล้ว
พี่ถ่ายคลิป
เริ่มเล่นเกมกันแล้วนะ
เหรอ พี่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยแน่นอน ขอบคุณมากนะ นี่เลยนี่เลย โอ้เพื่อนเร็ว เซิร์ฟเวอร์อัปเดตพีทอะไรอ่ะ What the นี่ว้าว เฮ้ยเกือบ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  What the heck อ๋อ มันอัปเดตแล้วเราก็หลุด
ทำอะไรอยู่
แคทเกม ตามอย่าพี่รู้จะทำอะไรพี่รู้นะ
อะไร
พี่รู้ พี่รู้ อย่ามา กวนพี่
งั้นเขาออกไปดีกว่า
พี่รู้ว่าทำอะไร
งั้นเขาออกไปดีกว่า
โอ้โห คิดเหรอว่าพี่จะไม่รู้น่ะ
ออกไปแล้ว
ไม่เชื่อเสียแล้ว
พี่เต้นอุ้มเลย ไปแล้ว
ไม่เชื่อ
รู้ได้ไง
รู้ ไม่รู้ก็บ้าแล้ว
มันไม่ทะลุ
ไม่ต้อง อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน ไม่ต้องเลยไม่ต้อง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเอก
โดนหน้าแล้ว
โอ้แต่เป็นต้นหลังออกได้ ไม่โดน เอาตำรวจไม่โดน โอเคนะครับเมื่อกี้เพิ่งโดนเด็กน้อยหอยสังแกล้ง ซึ่งก็ไปหัวเราะชอบใจผมอยู่ แต่เต้นแคทเกมอยู่แป๊บนึง ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและปาโรนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก ฮาเกอร์ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและปาโรนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก หน้าฮาเกอร์ ตรงนู้นมันหายไปไหนอะครับท่านผู้ชม
ไปล้างหน้าก่อนดีกว่า
นี่นะครับท่านผู้ชมอีกไม่นานจะทำการเริ่มศึกสงคราม
ปาเติ้ลไปเล่นกัน
พี่แคทเกมเยอะห้วย
โดนหน้าเต็มๆเลย
โอเค อย่าไปเลยอย่าไปเลย อย่าไปเลยนี่อย่าไปเลยนี่อย่าไปเลยนี่ ตกตาย มัน สุบสุบสุบอ๋อ มันปรับให้กระโดดสองไม่ได้ ทำไมอันนี้มันกระโดดสองขั้นไม่ได้อ๋อ ทำให้กระโดดลง อ๋อเขาทำให้กระโดดน้อยลงแบบมากเลยอะครับ เนี่ยแค่นี้เองกระโดดอ๋อมันยังกระโดดได้ ใครชอบดูเบเบดบ้างครับ ตั้มโอเคไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไร จะไม่ถึง เฮ้ยอันนี้ถึง ปู ปู นี่ระเบิดที หายเกือบทั้งแถบเลย ฮ่าฮ่า ว้าวว้าว ตุ้ม โอเคนะผมว่าผมแคสเกมมาประมาณนี้ก็น่าจะพอละจบคลิป